นี่จะเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 50 ตารางเมตรครับทุกคน ห้องนั่งเล่นจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับโซนครัวด้านหน้าครับทุกคนมีเตาอบด้วยนะครับ แล้วก็ที่ดูดควันมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนห้องที่ 1 กันครับ ห้องนี้นะครับมีการ built-in ชั้นวางของชั้นเก็บของห้องน้ำของเขาจะอยู่ด้านนี้นะทุกคน คือระบบของไฟเขาเนี่ยจะเป็นแบบ touch screen นะครับแบบนี้ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอน master bed เพราะว่าสามารถเข้าห้องน้ำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ครับ ระบบของไฟของห้องจะเป็น touch screen เช่นกันครับสำหรับ ceiling ของเขานะครับสูงถึง 2.5 เมตรเลยครับทำให้รู้สึกว่าห้องเนี่ยมันโปร่งและโล่งมากๆเลย เรามาพบกับไซส์ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 26 ตารางเมตรกันครับสำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับจะมีขนาดเตียง queen size 5 ฟุตนะครับมีทีวีในตัวด้วยครับห้องนั่งเล่นจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆ เดินออกไปตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงครับ แบบนี้เลย แล้วก็โซนของห้องครัวนะครับ ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยนะครับ จะมีทั้งตู้เย็นมีไมโครเวฟแล้วก็มี hood ดูดควันนะครับ ห้องน้ำของเขาก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ไฟก็จะเป็นระบบ touch screen นะแบบนี้เลยนะครับแยกโซนเปียกโซนอาบน้ำตรงนี้นะครับสำหรับคอนโดที่นี่นะครับก็จะเป็นคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ห่างจาก Walking Street ไม่ไกลนะครับ
ภายในโครงการมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยครับ มีสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าด้วยนะ rooftop swimming pool และยังมีห้องอบไอน้ำซาวน่าครับ ฟิตเนสที่นี่ทันสมัยมากๆ และยังมีสวนสีเขียวมากมายจัดเต็มเลยครับ ถ้าใครสนใจโครงการนี้ติดต่อวินได้เลยนะครับ แล้วพบกันครับ